การทำฐานสี่ตัดความยาวริบบิ้นตามที่ต้องการ จากนั้นนะคะ พับครึ่งเส้นริบบิ้น แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน จากนั้นค่ะแยกริบบิ้นออกก่อนสามเส้นเหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นนำเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามา ต่อไปนะคะก็ดึงให้กระชับและนำเหรียญมาวางตรงกลางฐานพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ด้านบน มุมที่สองฝั่งขวา มุมที่สามด้านล่าง สุดท้ายมุมที่สี่ฝั่งซ้ายสอดเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งและดึงให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็สอดล็อกเหรียญโดยใช้เส้นสั้นเท่านั้น เส้นที่หนึ่งด้านบน เส้นที่สองฝั่งขวา เส้นที่สามด้านล่าง สุดท้ายเส้นที่สี่ฝั่งซ้าย สอดเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งแล้วก็ดึงให้กระชับ เพียงเท่านี้ก็ได้ฐาน